การที่เราได้บริหารสมองจะช่วยกระตุ้นความจำและเชื่อมการทำงานของสมองทั้งสองซีกเข้าด้วยกันค่ะ เราจะมาบริหารสมองด้วยสองมือกันนะคะ ซึ่งทุกท่านก็สามารถทำได้ เพราะง่ายไม่ต้องใช้แรงมาก เหมาะกับท่านที่มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกาย การเดินและการยืนค่ะ ให้ท่านนั่งในท่าที่สบาย อาจจะนั่งบนเก้าอี้ หรือนั่งบนพื้นก็ได้นะคะ
ท่าที่หนึ่ง นวดขมับ ใช้นิ้วชี้ทั้งสองข้าง นวดวนเป็นวงกลมเบาๆที่ขมับ ทำไปเรื่อยๆ ประมาณ สามสิบ วินาที ท่าที่สอง บริหารปุ่มสมอง ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ข้างขวา กดนวดเบาๆที่กระดูกต้นคอและซี่โครงของกระดูกอก หรือที่ไหปลาร้า ซึ่งจะมีหลุมตื้นๆ เอามือซ้ายวางที่สะดือ กวาดตาจากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย และจากบนลงล่าง ทำซ้ำไปเรื่อยๆ สามสิบ วินาที สลับข้าง เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ข้างซ้าย กดนวดเบาๆ ที่กระดูกต้นคอและซี่โครงของกระดูกอก หรือที่ไหปลาร้า เอามือขวาวางที่สะดือ กวาดตาจากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย และจากบนลงล่าง ทำซ้ำไปเรื่อยๆ สามสิบ วินาที ท่าที่สาม นวดใบหู ใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ จับที่ส่วนบนสุดของใบหูทั้งสองข้าง นวดบริเวณขอบใบหูทั้งสองข้างเบาๆ พร้อมๆกัน โดยนวดจากส่วนบนสุด ลงมาถึงติ่งหู ทำซ้ำหลายๆครั้ง ให้ท่านทำท่านี้ก่อนอ่านหนังสือนะคะ จะช่วยเพิ่มความจำและมีสมาธิมากขึ้น ท่าที่สี่ โป้งก้อย ชูมือทั้งสองข้างขึ้นและหันฝ่ามือเข้าด้านใน ยกนิ้วหัวแม่มือข้างขวาขึ้น พับนิ้วที่เหลือเข้าด้านใน ท่านี้เรียกว่าโป้ง ยกนิ้วก้อยซ้ายขึ้น พับนิ้วที่เหลือลง ท่านี้เรียกว่าก้อย ทำสลับกันไปมาสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่ห้า วาดรูปในอากาศ กำมือและยกมือทั้งสองข้างขึ้นไว้ในระดับอก มือซ้ายวาดรูปสามเหลี่ยมในอากาศสามครั้งแล้วหยุด หนึ่ง สอง สาม มือขวาวาดรูปสี่เหลี่ยมในอากาศสามครั้งแล้วหยุด หนึ่ง สอง สาม จากนั้นทำพร้อมกัน มือซ้ายวาดรูปสามเหลี่ยม และมือขวาวาดรูปสี่เหลี่ยม ท่าที่หก สลับมือ แบมือและชูมือทั้งสองข้างขึ้น หันฝ่ามือเข้าด้านใน และให้มืออยู่ในระดับอก มือขวาชูนิ้วโป้งขึ้นแล้วพับนิ้วที่เหลือลง มือซ้ายพับนิ้วโป้งเข้า แล้วแบนิ้วที่เหลือออก ทำสลับกันไปมาสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่เจ็ด กำแบ กำมือและชูมือทั้งสองข้างขึ้น ให้มืออยู่ในระดับอก มือซ้ายกำ มือขวาแบออก สลับข้าง มือขวากำ มือซ้ายแบออก จากนั้นใช้มือที่กำชกออกไปข้างหน้า เอามือที่แบไปแตะที่อก สลับข้างกัน กำมือที่แบและชกออกไปข้างหน้า แบมือที่กำและเอามาแตะที่อก ทำสลับกันไปมาสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่แปด แตะจมูกและหู เอามือขวาไปแตะที่หูซ้าย และเอามือซ้ายไปแตะที่จมูก ในลักษณะมือไขว้กัน สลับข้าง เอามือซ้ายไปแตะที่หูขวา และเอามือขวาไปแตะที่จมูก ทำสลับกันไปมาสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ